ยังไม่ได้ให้แกว่าจะให้แต่ว่ายังไม่ได้ให้แต่ว่าหาไม่ได้ของมันขาดตลาดหาของไม่ได้
เขาตอนแรกงงมากครับเขา feel เหมือนแบบเหมือนซื้อมะพร้าวมาขายสวนนะครับคือมะพร้าวห้าวก็คือเหมือนแบบผมกำลังอยู่ใน shop shop หนึ่งครับซึ่งผมแบบเป็น friend นะครับ ผมกำลังจะซื้อของใช่ไหมครับเขาโทรบอกว่า เอานี่ไหมเดี๋ยวซื้อให้ของวันเกิด แต่จะซื้อของที่กูเป็น friend ให้กูเป็นของวันเกิด แล้วกูกำลังจะซื้ออยู่ด้วยคือเหมือนจะฝากผมมาซื้อมาเลยแล้วเดี๋ยวจะ แล้วเขาก็พูดไปว่าเอ้ยงั้นไม่เอาดีกว่ามึงเป็น friend อยู่แล้วเนอะ แล้วก็วางสายไป
เออ ยังหาของมันหาเขาขาดตลาดครับ
จะให้ยังทำแบบ สรุปจะให้ยัง นี่เหมือนมีแบบมันบังคับให้เขาทำแบบอย่างนั้นสรุปจะให้ยัง
สรุปจะให้ยัง
ได้ยัง
ของมันขาดตลาดครับ
ดีครับก็เป็นปีแรกที่มีการจัดงานวันเกิดตรงกับวันเกิดพอดีอะไรเงี้ยก็เนี่ยแหละครับก็มีแบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยมาเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นวันเกิดที่ดีอีกปีนึงแล้วก็ปกติวันเกิดจะทำงานมาทุกปีเลยอะปีนี้เป็นปีแรกที่วันเกิดแบบไม่ได้ทำงานแล้วก็มาจัดงานวันเกิดกับแฟนๆอะไรเงี้ย
แคปชั่นในวันเกิดนี่บอกเลยนะว่ามีแต่คนรักเรามากเพิ่งรู้เหรอเพิ่งรู้ปีนี้เหรอว่าเอ้ยเรามีคนรักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
รู้แต่ว่าเหมือนเขาเรียกว่าแต่ก่อนอย่างที่บอกอะพอช่วงที่ผ่านมาเราทำงานมาตลอดทุกปีอย่างเงี้ยมันเหมือนไม่ได้มีเวลา appreciate ขนาดนั้นนะแต่พอปีนี้มันแบบเรามีเวลาว่างทั้งวันอะเราก็เลยเหมือนได้รับแบบเหมือนได้รับความรู้สึกนี้อย่างแบบเขาเรียกว่าได้อินกับมันอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยแต่ก่อนมันเหมือนแบบอยู่ในกองแล้วก็มี Happy Birthday แล้วก็ทำงานต่อละอะไรเงี้ยมันจะแบบอีกวันนึงก็ตื่นมาทำงานอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยได้แบบดื่มด่ำกับความรู้สึกเท่าไหร่เลย
เขามีเล็งไว้แล้วว่าอยากให้อันนี้จริง
ใช่ก็อยากเก็บไว้เองด้วยเหมือนกัน แต่ให้ดีกว่า
แต่ว่าของที่หายากมากเลย
หายากครับหายากใช่
แล้วรู้ reference ได้ไงว่าเขาชอบอันนี้หรือว่าอะไร
ส่งไปล่อแล้ว
อ๋อ
อืม
นั่นเขาเรียกว่าเขารู้แล้วสิไม่เซอร์ไพรส์
ใช่ ฮะโอ้ยมันไม่รู้หรอกมันจำไม่ได้หรอกพี่
เออมันจำอะไรไม่ค่อยได้อะ
<laughs>
ๆโอเคโอเค
เพิ่งกลับมาจาก fan meet ด้วยกับเบลูก้า
ใช่ครับเบลูก้าก็ไปที่กัมพูชากันมาครับ Cambodia ก็ ก็สนุกดีเนาะมันว่าเรามันห่างไปสักพักแล้วด้วยไอ้น่าจะตั้งแต่มกราที่ไทเปตอนนู้น
ใช่
ก็นานแล้วประมาณแบบ6-7 เดือนนะครับก็ได้มาจัดอีกครั้งหนึ่งก็ happy กันดีครับแล้ว
เราได้มาเจอ
โอ้แฟนคลับที่นู่นเขาก็แบบ energy แบบ
energy แบบดีมากเลยครับ
พุ่งมากเลยครับแบบ
ตั้งแต่มารับที่สนามบินอะไรเงี้ยก็แบบ
เชียร์กันแบบใช่
แบบเขาเรียกว่ารับมาใหญ่ครับมาใหญ่
มาใหญ่จะเต็มครับ
แล้วจะมีต่ออีกไหมเบล
เบลูก้าก็ที่เขาพูดว่าสำหรับปีนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายครับแต่ว่าปีหน้าไม่แน่
ใช่ ก็ feel เป็นสัตว์สงวนแล้วตอนนี้คือใกล้สูญพันธุ์ละ
ใช่ผม
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่ไม่อยู่ยังมีอ่ยู่
มีอยู
feel นกแต้วแล้วท้องดำอะไรเงี้ย
เบลูก้าไม่แต่ยังมีอยู่ครับก็เขาเรียกว่าเดี๋ยวต้องรอโอกาสที่เหมาะสมที่จะ return ครับเขาเรียกว่า
อืม ใช่
come back อะไรนะ come back stage ครับผม
Come backstage เออ
The Mummy Return
ไม่ใช่
เป็นมัมมี่อีก
โอ้ย
แต่คิวเป็น fan meet ของเราปีหน้าไปไกลถึงอิตาลีเลยเหรอ
ใช่ครับ
จะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับ
ว้าว
นี่
<laughs> มันไม่ต้องจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้ครับมันเป็นอย่างนั้นครับ
เห็นประกาศออกมาแล้วเป็นไงทำไม
คือเราไปทั้งหมด5คู่ครับผมก็ไปทั้งหมด10คนที่อิตาลีครับผมใช่ก็จริงๆไม่ได้เราไปกันแบบเซตแรกก็มีแบบมีเซตอื่นๆที่แบบ
เคยมีคนไปชิมลางมาแล้วเนอะก็มีใครนะ
ไป
First เข้าตังปะ
ฟอร์ดบุ๊กก่อนครับคนแรกเฟิร์สบุ๊ก
Force Book First ข้าว
เฟิร์สเก้าตังแล้วก็ล่าสุดก็เป็นปอนภูวินแล้วก็
ไปมาแล้ว นี่เป็นการตอกย้ำนะครับความสำเร็จของ GMMTV เลยครับที่การ
อ่า
ตีตลาด แล้วเรา cover เป็นผู้บริหารอยู่
ค่ะ
ผู้บริหารท่านไหนเหรอ
นะครับเป็นการตอกย้ำความสำเร็จครับก็เป็น feel ไปเฮ้ยแต่ผมว่ามันแบบยังผมยังไปเขาเรียกว่าอะไรยังไปยินดีกับเฟิร์สเข้าตังฟอร์สบุ๊กเลยว่าแบบการไปตีตลาดยุโรปมันดูแบบ
ใช่ใช่สำเร็จจริง
ดูยาก
ดูยาก
ๆเนา
เนาะ
นะว่าแล้วเขาก็แบบเหมือนสองคนนั้นน่าจะไปตีด้วยเรื่องOnly
ะ
Friends ป่ะใช่ไหมครับที่
ใช่
อืม
เขาเหมือนแบบมีกระแสที่ยุโรปอะไรเงี้ยก็ดีใจกับเขามากๆที่แบบ
และเป้าหมายถัดไปของเรานะครับจะเป็นละตินอเมริกานะครับ แล้วก็เราจะไปถึงทั่วโลกเลยครับผม
ใช่ ใช่แล้วในปีหน้าเราพยายามจะไปแอนตาร์กติกให้ได้ครับ
เข้ากันได้ดีมาก
<laughs> ที่ขั้วโลกเหนือ
ให้หมีดูเหรอ
ให้หมีดู
ไปโชว์ให้หมีดูเหรอ
นี่แหละค่ะ